ผู้กล้าหัวฟ้าซึ่งใครหลายคนอาจจะเหม็นขี้หน้า ซึ่งในชาติก่อนก็คือเพื่อนร่วมห้องของเขา เธอมีชื่อว่าชิโนฮาระมิเล โอ้โห ฉบับมังงะนี่กูนึกว่ายกตัวขึ้นมาชู กล่าวสวัสดี FC นับแสนนับล้านที่กำลังชมอยู่ทางบ้านในจินตนาการของผมนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปประวัติตัวละครนะครับ ซึ่งผมเนี่ยพยายามรวบรวมภาพ footage มาหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเนื้อหาเนี่ยผมได้ทำไว้หลายตัวแล้วล่ะ แต่เนื่องจากว่าเฟร่างจำแลงนางฟ้านะครับ ได้เปิดตัวในอนิเมะตอนที่ 16 แล้ว ก็เลยถือโอกาสวันหยุดแบบนี้ เอา character เฟมาทำก่อนใครเพื่อนเลยก็แล้วกัน บอกไว้ก่อนว่าตัวละครนี้ผมไม่ได้อวยนะฮะ เพียงแต่ว่าท้ายเล่มเนี่ย รู้สึกว่า FC แมงมุมชาวญี่ปุ่นน่ะ จะอวยตัวละครนี้เป็นพิเศษเลย ก็เนื่องจากว่าฉบับ web novel นะครับ เฟย์ไม่ค่อยมีบทเด่นมากเท่าไหร่ฮะ แต่พอเป็นฉบับ light novel เนี่ย ด้วยภาพวาด character design ฝีมืออาจารย์ซึคาสะแล้วเนี่ย โอ้โหทำเอา character ตัวนี้เนี่ยโดดเด่นเลยนะฮะ เรียกได้ว่าปังสุดๆ ถึงกับมีบทเพิ่มมาอีก เป็นดาวเด่นในใจ FC ชาวญี่ปุ่นไปเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา spoil แล้วไงข้องใจเหรอคะ เรามาฟังประวัติและเนื้อหาความเป็นมาของตัวละคร Feirune เดรกแสงกันเลยดีกว่า เฟย์นะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนตัวแย้ แต่ที่แย่กว่าก็คือชุนผู้กล้าเฮอร์มอยครับ จะมีซีนหนึ่งที่เจ้าชุนเนี่ย มันเอาเฟย์มานอนในห้อง แล้วก็กระดีกระด้าเป็นพิเศษจำได้ไหมฮะ ตอนที่ชุนเนี่ยมันเปิดหนังสือพงศาวดารอ่านเล่นน่ะ แล้วก็ไปเจอหนังสือโบราณอะไรสักอย่างที่จะบันทึกร่างวิวัฒนาการของมังกร ผู้คนสมัยก่อนที่ไปสำรวจถ้ำและได้พบเห็นนะครับ โอ้โห ชุนนี่มันดีใจใหญ่เลย เฟเท่อย่างนั้นอย่างนี้ ก็นั่นแหละครับ ก็ด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายนะฮะ มันก็อย่างเงี้ยแหละทำให้ผมเนี่ยได้อดนึกถึงตัวเองสมัยก่อนเลยนะฮะ ที่ บ้าโมเดลอะครับ บ้ากันดั้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนั่งสับการ์ดนะครับ จั่วฟาดจั่วฟาด ซึ่งไอเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ผมเนี่ยถึงกับ เสียแฟนไปเลยนะครับ <laughs> คือโดนบอกเลิกไปเลยนะฮะ ก็นั่นแหละครับ นี่คือบทเรียนของไอ้ผู้กล้าหัวฟ้านะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมผู้ฟัง FC ที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะกำลังมีแฟนก็นะ อย่าหาทำอะไรแบบนี้นะฮะ อย่าไปเฮอร์มอย ไปอวดอะไรแบบนี้ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ชุนเนี่ยมันก็ลืมไปฮะว่าเนื้อในของเดกเนี่ย จริงๆแล้วเป็นสาวน้อยแสนสวยนะฮะ ซึ่งสวยที่สุดในห้อง คือความที่เด็กผู้หญิง <laughs> มันก็ไม่ได้อยากแค่อยากตัวใหญ่อะไรอยู่แล้วนะฮะ เรามาว่ากันต่อ เฟหรือเรียกสั้นๆว่า Feirune เป็นเด็กปฐพีครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นเด็กปฐพีที่หาได้ตามถ้ำทั่วไปเลยนะฮะ โตมาหน้าตาก็ คงไม่ต่างอะไรจากภาพที่ผมเอามาขึ้นมากนะครับ หรืออาจจะหล่อเท่ได้ประมาณอาราบาเลยก็ได้นะ สภาพตอนเกิดใหม่ฮะฟักออกจากไข่ตัวเล็กประมาณ พอๆกับสัตว์ตระกูลลิซาร์ดเนี่ยแหละพวกตะกรวดพวกแย้อะไรอย่างนี้เลยนะครับ แต่จะต่างจากพวกตะกรวดแย้หรือสัตว์ประเภทลิซาร์ดก็คือตัวเฟย์เนี่ยจะมีผิวสีน้ำเงินเข้ม และสีเหลืองอ่อนที่ส่วนท้องด้านล่างนะครับจะมีจุดสีน้ำเงินที่หลังที่หูดวงตาเป็นสีม่วงและมีเขาเล็กๆอยู่บนหัว3อันซึ่งไอรายละเอียดอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า เป็นลักษณะของผู้กลับชาติมาเกิดหรือเปล่าที่ทำให้เด็กปฐพีเวอร์ชัน baby เนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นเป็นพิเศษหรืออาจารย์เขาอาจจะวาดให้เราดูแล้วรู้ว่าอ๋อตัวนี้มันแตกต่างนะ ก็เป็นได้นะครับแต่สิ่งที่ทำให้เฟย์เนี่ยแตกต่างไปจากเดรกปฐพีตัวอื่นไปโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับก็คือเฟย์เนี่ยสามารถวิวัฒนาการข้ามสายพันธุ์ได้ฮะโดยเงื่อนไขการวิวัฒนาการข้ามแผนผังแขนงวิวัฒนาการไปเป็นเดรกแสงเนี่ย มันจะต้องอาศัยเทคนิคพิเศษนิดนึงนะครับก็คือการทำสัญญาสัตว์อสูรกับผู้กล้าอย่างที่ปรากฏในอนิเมะตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับลืมแล้ว จำได้ว่าซีนนั้นเนี่ยดูแล้วนึกว่าแบบ เฮ้ยนี่มันสาบานรักกันหรือเปล่าวะ
ไอชุนกับเฟย์เนี่ยมันก็หวานเกิน
แต่จะว่าไปเนี่ยชุนมันก็เอาเฟย์เนี่ยมานอนกดในห้องอยู่บ่อยนะฮะหรือว่าเฟย์เนี่ยบุกเข้ามานอนห้องชุนเองอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะอาจจะให้เทียบแผนผังวิวัฒนาการกับเผ่าพันธุ์แมงมุมของน้องคุโมโกะเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า น้องแมงมุมนะครับ เลือกที่จะวิวัฒนาการเป็นร่างสนาโฮวาหรือราชินีอมตะในคำบรรยายไทยนะครับซึ่งร่างก่อนๆเนี้ยตั้งแต่ซอเอลเอเดไซเน่มาเนี่ย การวิวัฒนาการแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่สามารถข้ามฟากของแผนผังวิวัฒนาการได้เลยพูดให้ถูกก็คือสายที่น้องแมงมุมเลือกที่จะเล่นเนี่ย มันไม่สามารถข้ามไปเป็นสายควีนทาราเซกในบั้นปลายได้นะครับไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามแต่พันธสัญญาสัตว์อสูรที่ชุนทำกับเฟย์นะครับเรียกได้ว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเปิดมิติใหม่แห่งการวิวัฒนาการเลยก็ได้นะครับจากเด็กปฏิพีเนี่ยสามารถวิวัฒนาการไปเป็นมังกรแสงได้เลยเนี่ยจุดนี้เนี่ยมันส่อแวว OP กันเห็นๆเลยนะครับ
ขี้โกงไปหน่อยไหมฮะน้องแมงมุมเนี่ยฟาร์มถ้ำเป็นปีเลยนะครับกว่าจะเมพขนาดนี้ เฟย์นี่อะไรอะครับเหมือนเด็กเส้นน่ะใช้สิทธิ์ลงทะเบียนเราละกันงี้ออกมาเทพเลย
โดยในตี้ชุนครับเฟย์จะรับบทเป็น carry ซึ่งพอวิวัฒนาการเสร็จออกจากไข่ เฟย์หรือจะเรียกสั้นๆว่า Feirune ก็เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับขนาดตัวที่ใหญ่ ใหญ่ขนาดว่าเปิดศึกมาก็แบกตี้ได้สบายเลยครับสมกับตำแหน่ง carry ไหมล่ะถึงเฟย์จะเป็น carry ที่ทั้งตี้ไว้วางใจเพราะว่าสัตว์อสูรพอวิวัฒนาการเสร็จนะครับ จะย้อนกลับไปเป็นเลเวล1ใหม่ ใช่ฮะตอนนี้เฟย์ยังไม่ได้ฟาร์มเลยฮะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าเฟย์จะออก item อะไรเลยสักชิ้นหนึ่งนะครับแตกต่างจากเพื่อนคนที่เหลือฮะที่เริ่มออก item กันแล้วแต่ด้วยความที่เฟย์เป็นสัตว์อสูรแต่กำเนิดนะครับขนาดยังไม่ออก item เนี่ยเฟย์ตัวเปล่าร่างเปลือยเลยนะฮะ
Stat เนี่ยสูสีกับมังกรปฐพีอาราบามังกรที่น้องแมงมุมตบไปเมื่อ15 ปีก่อนเลยนะ มาดูความเป็นมาในชาติก่อนบ้างฮะ ชิโนฮาระมิเลหรือว่าเฟรเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไปบูลลี่วาคาบะนะครับ โดยวาคาบะเนี่ย เป็นร่างอวตารของดีเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายปฐมเหตุของมันเนี่ยก็คือความฮอตของเฟย์นะครับในชาติก่อนเนี่ยก็มีผู้ชายเนี่ยมาจีบหลายคนและเหมือนว่าเธอจะไปชอบรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับแต่ว่ารุ่นพี่คนนั้นไม่เล่นด้วยแล้วก็ไปสนใจดีครับ ซึ่งก็รู้กันอยู่นะครับว่าดีเนี่ยไม่สนอะไรเลยฮะนอกจากน้องแมงมุมเพียงคนเดียวในดวงใจ ล้อเล่นนะครับใครอยากรู้ปมอดีตชาติของเฟย์จริงๆก็ลองไปหาอ่านเอานะฮะแต่หลักๆเนี่ยดีคือสนแต่เกมลุงโล้นนะครับ เป็นเกม RPG ที่ความทรงจำส่วนเนี้ยน้องแมงมุมได้รับมาแล้วก็เข้าใจผิดนะครับว่าตัวเองเป็นคนเล่นเกมนั้นจริงๆดีเล่นนะครับจุดนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่ตี้ของชุนเนี่ยออกจากวังมายันฟาร์มในถ้ำแล้วก็ไปล้างตากับโซเฟียในหมู่บ้านเอลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของน้องแมงมุมของเราล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีพัฒนาการทางอารมณ์ความคิดความรู้สึกและแก้ปมขมขื่นที่ค้างคาใจในชาติก่อน ก็เรียกได้ว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพขนาดว่าเกิดใหม่กันยกห้องกันเลยนะครับ เราจะเห็นได้หลายซีนเลยนะฮะที่ตัวละครที่ไม่ถูกกันหรือว่าตัวละครที่ไม่ค่อยสนิทกันเนี่ยถูกบีบให้มาเกิดใหม่ฮะแล้วก็ต้องใช้ชีวิต แบบกระทบกระทั่งกันโดยทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จะไปสู่ บทสรุปนะครับที่จะไม่มีอะไรค้างคาใจกันนั่นเอง ลูเดียสนิดติดเกมที่ไปเกิดใหม่เองเจอพล็อตนี้เข้าไปถึงกับเหวอเลยนะครับเอาจริง เปลครับเป็นนักเรียนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเหตุผลไม่มีอะไรมากฮะก็เพราะในห้องเนี่ยเธอสวยเด็ดเผ็ดแซ่บที่สุดในห้องนั่นเองนะครับ โดยความสวยที่ผมให้คะแนนเนี่ย ไม่นับความสวยขั้นเทพของเทพเจ้าดีที่อวตารมาเนียนนั่งเกลียนเรียนไปกับเขาในห้องนะครับ ก็เพราะว่าดีไม่ใช่มนุษย์ฮะถ้าพูดตามภาษาเกมเมอร์ความสวยของดีเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับเกมที่กำลัง pre-register ครับแล้วต้องสุ่มตัวละครเพื่อเข้าไปเล่น beta test นึกออกไหมแต่ดีเนี่ยมันเหมือนไสยกรรมตั้งแต่หน้าเลือกตัวละครเลยครับพอเห็นภาพไหมฮะขณะที่เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเหมือนรูปร่างหน้าตาเนี่ยต้องสุ่มไปตามกรรมพันธุ์อะไรอย่างนี้ แต่สิ่งที่เข้ามาชดเชยความไม่เท่าเทียมของมนุษย์กับเทพเจ้านะครับก็คือในชาตินี้เนี่ย เฟย์สามารถจำแลงร่างได้ฮะด้วย skill ของเดรกแสง มันทำให้เฟย์ในชาตินี้เนี่ยดูสวยราวกับนางฟ้าเลยทีเดียวและนั่นคือภาพแรกที่ ไอ้เจ้าผู้ฆ่าชุนหัวฟ้าเห็นเฟย์นะครับผิวขาวแวววับราวกับทาโลชั่นที่มีส่วนผสมของ shimmer ที่ให้ความรู้สึกเมื่อแรกเห็นเหมือนแสงวิบวับของกากเพชรที่จริงนั้นคือเกล็ดเล็กๆของมังกรที่ฝังอยู่ใต้ชั้นผิวของเฟย์นะครับแต่ต้องสังเกตดีๆถึงจะเห็นนะฮะปีกนางฟ้าเหมือนปีกของทูตสวรรค์ ที่ได้จากการผูกสัญญาวิวัฒนาการนะครับทำให้เฟย์เนี่ยดูแปลกไปจากมังกรตัวอื่นพอจะนึกภาพปีกมังกรทั่วไปออกไหมฮะ โดยในนิยายเนี่ยได้บรรยายรูปร่างโดยรวมของเฟย์เอาไว้นะครับตอนใส่เสื้อ ก็คือเหมือนกับนางฟ้าที่ปกปีกห่อไว้อยู่ มันเลยทำให้น้องในชาตินี้เนี่ยดู cool ก็เหมือนเป็นร่างอัปเกรดหน้าตาจากชาติเดิมที่สวยอยู่แล้วทำให้ชาตินี้เนี่ยยิ่งเจิดจรัสยิ่งขึ้นไปอีกผิวขาวของเฟย์นะครับในนิยายเนี่ยได้พูดเอาไว้เนืองๆนะครับว่า ขาวพอๆกับน้องแมงมุมของเราในร่างเทพเลยนะฮะ ความงามโดยรวมของเฟย์แล้ว ต้องตาตึงใจชุนได้ขนาดไหนก็ ดูจากฉากลงถ้ำเลยนะฮะซึ่งผมก็จะเทียบซีนนี้กันเห็นๆเลยว่าฉบับนิยายเนี่ยกับฉบับเมะเนี่ย ซีนลงถ้ำเนี่ยคุณเนี่ยคือยังไงบอกไว้ก่อนว่าใครที่อ่านนิยายเนี่ยได้เปรียบนะครับเพราะซีนนี้เนี่ย ทุกคนที่ลงถ้ำเนี่ยเสื้อผ้าหลุดลุ่ยกันหมดนะฮะ ชุนเนี่ยเนื้อแนบเนื้อบอกเลยแต่ถ้าจะอิจฉาเจ้าชุนเนี่ยมันก็นะแล้วแต่ ก็พูดยากกันนะครับเพราะว่าชุนที่เล่นตำแหน่งซับ5เนี่ยมันก็ต้องดูแล carry อยู่แล้วถูกไหม การที่มันจะออกหน้าออกตาปกป้องเฟย์เป็นพิเศษมันก็ทำตามตำแหน่งซับ5นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ